สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูอีฟเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย ในหน่วยประเทศสมาชิกอาเซียนนี้ ครูอีฟมีเรื่องมาสอนเด็กๆอยู่2เรื่องคือ เรื่องที่1ชื่อประเทศและธงชาติของประเทศอาเซียนค่ะ เรื่องที่2สัตว์ประจำชาติอาเซียนค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย เรื่องที่1ชื่อประเทศและธงชาติของประเทศอาเซียนค่ะ ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้สีหลักในธง3สีคือ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน ภายในแบ่งออกเป็นแถบ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ ธงชาติประเทศลาว ธงนี้มีชื่อเรียกในภาษาลาวว่า ธงดวงเดือน ภายในมีแถบสีแดงและสีน้ำเงิน พระจันทร์สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือลำน้ำโขงค่ะ ธงชาติประเทศเมียนมา หรือประเทศพม่า มีลักษณะเป็นธงสามสี รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นสีเหลือง สีเขียว และสีแดง กลางธงมีรูปดาว5แฉกสีขาวขนาดใหญ่ ธงชาติประเทศมาเลเซีย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ยาลู เกมิรัง มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นสีแดง สลับสีขาว รวมกันเป็น 14 แถบ ที่มุมธงด้านบน มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสีน้ำเงิน ภายในบรรจุเครื่องหมายพระจันทร์เสี้ยว และดาว 14 แฉกค่ะ ธงชาติประเทศกัมพูชา มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นสีแดงและน้ำเงิน มีรูปปราสาทหินนครวัดสามยอดสีขาวอยู่ตรงกลางค่ะ ธงชาติประเทศฟิลิปปินส์ มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตอนต้นของธงเป็นรูปสามเหลี่ยมสีขาว ภายในมีรูปดวงอาทิตย์รัศมี8แฉก ล้อมด้วยดาว5แฉก3ดวงค่ะ ธงชาติประเทศอินโดนีเซีย รู้จักกันทั่วไปในชื่อ ซังเมราปูติ มีสีแดงและสีขาว ลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นธงแบ่งเป็น2ส่วนตามแนวนอนค่ะ ธงชาติประเทศเวียดนาม ลักษณะของธงชาติเวียดนามนั้น เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มีพื้นสีแดง ตรงกลางมีรูปดาวห้าแฉกสีเหลืองทองค่ะ ธงชาติประเทศสิงคโปร์ เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประกอบด้วยแถบสองสี มีสีแดงและสีขาว ที่มุมธงด้านบนมีรูปพระจันทร์เสี้ยว ถัดจากรูปดังกล่าว มีรูปดาวห้าแฉกห้าดวง เรียงกันเป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะ ธงชาติประเทศบรูไน หรือบรูไนดารุสซาลาม ลักษณะของธงชาตินั้น เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นสีเหลือง ในแถบมีสีขาวและสีดำ วางพาดตามแนวทแยงมุม ตรงกลางมีภาพตราแผ่นดินของประเทศบรูไนค่ะ เรื่องที่ 2 สัตว์ประจำชาติอาเซียนค่ะ ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทย ช้างถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง เนื่องจากคนไทยมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับช้างมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันค่ะ เสือโคร่งเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่า ลักษณะของเสือสามารถบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศพม่าได้ค่ะ มังกรโคโมโด เป็นสัตว์ประจำชาติอินโดนีเซีย มังกรโคโมโด เป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่า หรือตัวเงินตัวทอง เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แล้วล่ะค่ะเด็กๆ กระบือหรือควาย เป็นสัตว์ประจำชาติประเทศฟิลิปปินส์สำหรับในประเทศฟิลิปปินส์นั้น เลี้ยงกระบือเพื่อใช้แรงงานในไร่นาค่ะ เสือโคร่งมาลายู เป็นสัตว์ประจำชาติประเทศมาเลเซีย เสือถือเป็นการแสดงถึงพละกำลังและความกล้าหาญของชาวมาเลเซียค่ะ กูปรี หรือโคไพร เป็นสัตว์ประจำชาติประเทศกัมพูชา เป็นสัตว์จำพวกกระทิง วัวป่า ที่พบเห็นได้ยากที่สุดชนิดหนึ่งของโลกเลยล่ะค่ะเด็กๆ สิงโต เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อประเทศ มาจากคำว่า สิงหปุระ เป็นภาษาสันสกฤต หมายถึง เมืองแห่งสิงโตนั่นเองค่ะ ช้าง เป็นสัตว์ประจำชาติประเทศลาว ช้างถือเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองในอดีต ลาวได้รับการเรียกขานว่าเป็นเมืองล้านช้างค่ะ เสือโคร่ง เป็นสัตว์ประจำชาติประเทศบรูไน เสือโคร่ง หรือเสือลายพาดกลอน ยังเป็นเสือสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดอีกด้วยค่ะ กระบือ หรือควายน้ำ เป็นสัตว์ประจำชาติประเทศเวียดนาม สามารถพบเห็นได้ในทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามค่ะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะเด็กๆ โดยให้เด็กๆหาธงประเทศที่ครูกำหนดให้ แล้วเด็กๆช่วยกันตอบนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย สวัสดีค่ะเด็กๆ ประเทศไทยคือประเทศของเรานั่นเองนะคะ ก่อนอื่นคุณครูอยากให้เด็กๆช่วยกันหาธงชาติประเทศของเราหน่อยค่ะ ธงชาติประเทศไทยจะมีอยู่ 5 แถบนะคะ ประกอบไปด้วยสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน ลองทายดูสิคะว่าธงชาติประเทศไทยอยู่ตรงไหนเอ่ย ถูกต้องนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ซินจาว เป็นคำกล่าวทักทายของประเทศเวียดนามนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆช่วยกันหาธงของประเทศเวียดนามให้หน่อยค่ะ ธงประเทศเวียดนามจะมีพื้นสีแดง มีดาว5แฉกสีเหลืองอยู่ตรงกลาง เอ๊ะ ธงชาติประเทศเวียดนามอยู่ตรงไหนนะ ถูกต้องนะคะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ซาลามัตเซียง เป็นคำกล่าวทักทายของประเทศอินโดนีเซียนะคะ เด็กๆลองหาธงชาติของประเทศอินโดนีเซียให้ครูหน่อยได้ไหมคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ มีอยู่2แถบ มีสีแดงและสีขาว เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ ถูกต้องนะคะเด็กๆ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ จะได้ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ